สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Grow Castle นะครับผม ซึ่งซึ่งทุกคนนี้ซึ่งทุกคนที่เห็นตรงหน้ากันนี้ก็คือเป็นพ่อมดสีขาวนะครับเป็นพ่อมดนะครับพลังของมันคือเป็นพลัง cooldown นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านแบบเดิมๆอะไรก็เดิมๆไปหมดเลย <laughs> เออไอตัวเนี้ยไอ monster ตัวนี้คือผมไม่เห็นเลยนะ หรือว่าให้เราไปถึงด่าน หนึ่งพัน ก่อนมางั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม คือผมจะใช้เจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ที่เราเรายังไม่ทำมาก่อนเป็น เวทมนต์สีขาวนะครับผม พลังคือ cooldown ลด cooldown ของ unit cooldown สามวินาทีนะครับ มาขอมา up level ให้เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดกันเลยมาขอใช้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห มีหลายอย่างที่ต้องแบบอัปเดตมาก อันนี้คือเป็นผ้าคลุมสีแดง สีแดง สีแดงนี่คือ cooldown ของยู unit cooldown cooldown หกวินาที อ๋อ นี่เป็น cooldown หกวินาที แล้วก็เจ้านี่ล่ะ เจ้านี่คือ พ่อมดบริสุทธิ์ ลด cooldown ของ unit cooldown หกวินาที โอ้ แล้วก็เจ้านี่ล่ะ เป็นเจ้านี่เหมือนเป็นผ้าคลุมฟ้า ชื่อหมอผีสีขาว ลดต้นทุน เอช พี ของฮีโร่เหลือศูนย์ระยะเวลาสามวินาทีอันนี้น่าสนใจนะ แล้วเจ้านี่ล่ะ หมอผีผู้บริสุทธิ์ ลด cooldown ของ unit cooldown ลบสามวินาที เอ้ยห้าห้าวินาทีสิ อันนี้ก็เป็นห้าวินาทีไม่ใช่สามวินาทีดิ เออเมื่อกี้อ่านผิดนิดหน่อยนะครับ ก็อีกตัวที่สอง ตัวที่สองที่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะ อู้มีหลายตัวมากที่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ตัวที่สองก็เจ้าตัวนี้ ที เอ็น ที ระเบิด ระเบิดคนนี้นักวางระเบิด ที เอส ที สร้างสร้าง ที เอส ที ความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมพูดสร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอซื้อเลยแล้วกันมาเอาเลยเลย อัปเดตเป็นเลเวลสามสิบเอ็ดก่อน อุ้ยพลังแบบ พลัง damage เยอะมาก ไหนมีให้เลือกอันนี้อันดับอันดับข้างล่างคือ โรงงาน ที เอส ที เพิ่มความเร็วในการผลิตของ ที เอส ที ความเร็ว cooldown หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ห้า วินาที ฮู้สุดยอด แล้วข้างล่างอ่ะ อุ้ยเหมือนเป็นประตูมิติเลยฮะ ประตูมิติก็เหมือนกันครับ เป็นโรงงาน ที เอส ที ความความเร็วในการผลิตของ ที เอส ที ความเร็ว cooldown หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลา ห้า วินาที โอ้ผม ผมว่าจะเอาอันนี้ดีกว่า เป็นประตูมิติเลย แล้วอันนี้แหละอันดับที่สอง อันนี้แหละเป็นแป้งดำ แป้งดำเพิ่มพลังโจมตีของหน่วยประเภท ดินปืน ความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งฮีโร่ หอคอย ปราสาท แล้วก็ทักษะติดตัวใหม่ โอ้ ผมว่าจะเอานี้ดีกว่า นี่เป็นประตูมิติ มาดูน่าสนใจดีมาก มา งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลย ไปถึงด่านที่หนึ่งพันกันเลยครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โห damage damage อย่างแรง แล้วพลังลด ลด cooldown ล่ะ cooldown ผมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้ว cooldown เนี่ยโอ้โหระเบิด ระเบิดใครยิงโอ้โหไอ้เจ้านั่นยิงเอาไปเลยเอาไปกินเอาไปกินโอ้โหทำเป็นยิงทำเป็นยิง ตอนนี้เราต้องหาเพชรก่อนเพื่อมาอัปเดตเจ้าสองตัวนี้เพชรเพชรของผมมีแค่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเพชรเองถือว่าน้อยฝุดๆเลย โอ้โหน้อยมากๆเลยเนี่ยมันจะแบบ ต้องใช้กี่อันอ่ะสองตัวสองตัวประมาณโอ้โห หกสิบหกสิบกว่าเพชรอ่ะเชื่อดิ หกสิบกว่าเพชรอ่ะคือมันต้องใช้เยอะมากเลยนะ ปาระเบิดไฟมันปาระเบิดปาระเบิดปามันไฟมันไฟมัน ตอนนี้เราก็มีเพชรสามสิบอันแล้วมาเรามาอัพเจ้าตัวระเบิดกันเลยมาตัวนี้แล้วก็ประตูระเบิดมิติอืมสุดยอดสุดยอดมีประตูมิติมันดูสวยงามหน่อยไหนขอลองหน่อยซิมันคืออะไร มันปาไงเอ่ย อ๋อคือมันจะปาไฟมิติแล้วก็ไปโยนไฟ monster เหรอ เพิ่มมองมองไม่ค่อยเห็นนะพอดี golem มันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกเกมก่อนไหนลองดูสิ <coughs> น่าจะน่าจะปาปาระเบิดไฟมิติแล้วก็ ไปวับไฟแล้วก็ไปวับไฟมิติไฟ monster แน่ๆเลยเออผมก็ว่านะน่าจะแบบประมาณนี้แหละเพราะเมื่อกี้มองไม่เห็นแต่เห็นเห็นเป็นลูกระเบิดอยู่เมื่อกี้เห็นลูกระเบิดอยู่ ตัวละครไหนมีตัวไหนเออนี่ไงเลเวลไม่ถึงร้อยเลเวลไม่ถึงร้อยมา อัพถึงร้อยแล้วแล้วมีตัวไหนอีกไหม ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ ตัวนี้เราก็ ไหนดูสถิติก่อนดิสถิติระเบิดอุ้ยสถิติระเบิดอยู่ที่อันดับสามโอเคเอาไอ้ตัวนี้แหละมาอัพเลเวลด่วนเลยไอ้นี่ถือว่าแบบโอ้โห อยู่พออยู่อันดับสามปั๊บนี่รีบเลยรีบให้มันแบบ อัพเลเวลด่วนเลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งอยู่วะเนี่ย เฮ้ยสุดยอด คือแบบปาระเบิดไฟ โอ้โหโอ้โหมอนไอพวกมอนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอือ มันมาตีป้อมเราพอเราใกล้ถึงด่านที่หนึ่งพันแล้วมันจะแบบดูเดือดมากขึ้นในพวก monster เนี่ย เอ้ยอย่างนี้ต้องลุยลุย อือ เกือบแล้วใช่ไหมล่ะให้เราสามารถอัพเจ้าตัวนี้ได้แล้วเอาเป็นตัวสีฟ้าแล้วกันนี่เป็นหมอผีสีขาวครับอืมเอาหมอผีสีขาวแล้วกัน นี่หมอผีสีขาว ลด cooldown ศูนย์เปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้โหโอ้โหมอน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  ตอนนี้ก็ด่านที่เก้าร้อยเก้าสิบแปดแล้วอีกแค่สองด่านจะถึง หนึ่งพัน แล้วครับทุกคน อัพอะไรดีนะอัพเป็นสมุดสมุดไฟอะ สมุดไฟแล้วดูสถิติฟรีสถิติของเราโอ้โหลุงระเบิดอยู่ที่อันดับสองสุดยอด วู้อยู่อันดับสองทุกคน เกือบจะอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย ดีเลยลุงคนนี้ มา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกแค่หนึ่งด่านเท่านั้น อีกแค่หนึ่งด่านเท่านั้นแล้ว ศึกนี้ห้ามแพ้เด็ดขาดลุยเลย เราถึงด่านที่ หนึ่งพัน อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วให้เราสมัคร อ๋อ ถ้าเรา ถ้าเราอยาก ถ้าเราอยากเป็นผู้ปกครองต้องถึงด่าน สองพัน เลยเหรอ โอ้โห เราถึงด่านที่ สองพัน แล้วครับ ไหนดูซิว่ามีอะไรใหม่ๆมาไหม หรือ monster โหดขึ้น หรือ monster มาใหม่กันแน่ เรามารอตามรับชมกันเลย โอ้โห รถถัง รถถัง โอ้โห ทุกคน มันมาแล้ว ไอ้บอลลูนอะไรนั่นน่ะ โอ้โห พังตายไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย บอลลูน เฮ้ย บอลลูนมาเฉย โอเค เหมือนมี monster มาใหม่ครับทุกคน โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย อืม อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ โอเคฮะ หากทุกคนรู้ครับว่าสิ่งนี้คืออะไรก็คอมเมนต์บอกในใต้คลิปเลยนะ พอดีตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เออ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างก็สำหรับเกมสำหรับเกม Grow Castle นะครับ หากใครอยากดูต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ